ทะเลจะสะอาดต้องซัดสาดขยะไปสู่ฝั่ง คนจะสะอาดต้องดำรงชีวิตด้วยความสุจริต ให้เสียงของเราดังก้องทั่วผืนป่าและผืนน้ำ ยุติการทุจริตเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เรียนท่านประธานที่เคารพ ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวปิยวรรณ มโนน้อม เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณ จังหวัดสมุทรสาครค่ะ จังหวัดสมุทรสาครมีคำขวัญที่ว่า เมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ ท่านเชื่อไหมคะว่า สิ่งที่ดิฉันมองเห็นในปัจจุบันกำลังทำลายภาพจำที่สวยงาม คำขวัญอันเป็นเอกลักษณ์คู่เมือง เมืองประมงที่เป็นแหล่งหาปลากลับกลายเป็นแหล่งรวมปฏิกูลมูลฝอยมากมาย ดงโรงงานที่เป็นแหล่งทำมาหากิน กลับส่งควันขุ่นเทา สร้างความเจ็บป่วย ลานเกษตรที่เคยให้ผลผลิต กลับกลายเป็นยาพิษ ทำลายมนุษย์ เขตประวัติศาสตร์ที่น่าภาคภูมิใจ กลับร่วงโรยผุพังจนน่าอาย บรรพบุรุษที่เสียสละเลือดเนื้อ เพื่อปกป้องแผ่นดินไทย กลับต้องนองน้ำตาด้วยความผิดหวัง ชัยชนะที่ท่านได้มาจากการทุจริต ท่านมั่นใจได้หรือว่า สิ่งนี้คือการตอบแทนบรรพบุรุษอย่างสมศักดิ์ศรี น้ำตาที่ไหลจากความเสียใจของสัตว์ทะเลที่สูญเสียบ้านของมันเอง เปรียบดั่งเสียงร้องที่ไม่มีใครฟัง ป่าไม้จึงไม่ใช่เพียงแค่ทรัพยากรธรรมชาติประดับโลก แต่ป่าไม้สร้างอากาศให้เราหายใจ สร้างน้ำให้เราดื่ม และความหลากหลายทางชีวภาพ เราจึงควรตระหนักว่า ป่าไม้คือชีวิต และการทุจริตคือภัยคุกคามที่ร้ายแรง ท่านผู้มีเกียรติคะ สิ่งแวดล้อมที่เราเห็นอยู่นี้ ต้นไม้ทุกต้น ดินทุกผืน น้ำทุกหยด คือสมบัติอันล้ำค่าที่เราได้มา ท่านลองย้อนถามตัวเองดูสักนิดเถอะค่ะว่า เรารักษามันไว้ดีพอหรือยัง การเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวเพียงชั่วคราว มันกำลังทำลายคุณค่าที่สิ่งแวดล้อม มีให้เรามาหลายชั่วอายุคน ปัญหาการทุจริตจึงไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่ง การเลือกที่จะไม่สนับสนุนการทุจริต นั่นคือการเลือกที่จะให้โลกของเราได้หายใจต่อไป เราทุกคนคือส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง เราเริ่มเปลี่ยนโลกได้ เริ่มจากการเปลี่ยนใจของเราเองค่ะ ดิฉันเชื่อว่าประเทศไทยและโลกของเราจะกลับมาสวยงามขึ้นอีกครั้ง เริ่มต้นจากหัวใจที่ซื่อสัตย์ของเราทุกคน มาเถอะค่ะ ร่วมกันต้านทุจริต ให้ธรรมชาติกลับมาสดใส ให้อนาคตเปลี่ยนไปด้วยชีวิต และให้ทุกสิ่งแวดล้อมมีที่ยืนอยู่บนโลก อย่างสมเกียรติและมีคุณค่า ขอบคุณค่ะ
ลูกศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เหล่าลูกฟังลงในใจเราต้องไม่โกง